สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาส่งกำลังใจในช่องเหรียญของรักของหวงนะคะ มาพบเจอกันแล้วนะคะพี่น้องคะในช่องเหรียญของรักของหวง วันนี้ก็นำเหรียญที่ เคยลงคลิปไปหนึ่งเหรียญแล้วนะคะแล้วก็ มี เหรียญที่ไม่เคยลงที่ด้วยนะคะนำมาให้ทุกท่านได้รับชม เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ด้านหน้าก็เป็น รูปของพ่อหลวงร.9ทั้งสามเหรียญนะคะแต่ว่าเหรียญแรกเปือนคือเหรียญนี้นะคะ ใช้มาอย่างมากมายแล้วก็ทำให้มีรอยตำหนิมากมายดูไม่ค่อยชัดนะคะ ก็ ให้เข้าใจว่าเป็นเหรียญที่ใช้ผ่านมือมามากๆแล้วนะคะ ก็มีการสึกหรอมีการ ที่ไม่ชัดนะคะ ภาพก็ไม่ชัดแล้วนะคะ มาดูเหรียญที่สองเหรียญที่สองก็ยังชัดนะคะเหรียญที่สามก็ชัดกันไปเลยนะคะฉะนั้นมาพลิกให้ดูนะคะว่าเหรียญอะไร เหรียญที่ ด้านล่างเป็นพญาครุฑนะคะ คือเหรียญราคา5 บาทนะคะ ต่อไปมาดูเหรียญกลางก็เป็นเหรียญ ครุฑเหมือนกันนะคะราคา5 บาทเหมือนกันนะคะ ต่อไปมาดูเหรียญล่างสุดก็คือเหรียญ ราคา1 บาทนะคะ สามเหรียญราคาไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็ครุฑก็ลักษณะก็ไม่เหมือนกันทีเดียวนะคะ ปอโซ่ก็ยิงไม่เหมือนนะคะ ก็บอกว่าครุฑ พระยาครุฑที่อยู่ที่เหรียญนะคะถ้าใครสร้างบ้านหรือสร้างสำนักงานอะไร ก็สามารถนำไป วางหรือใส่ไปในเสาเอกนะคะก็จะไม่มี สิ่งชั่วร้ายเข้ามาทำลายได้นะคะก็ถือว่าเป็นเคล็ดนะคะเป็นพระยาครุฑที่ปกป้องรักษาปกปักรักษา เจ้าของบ้านนะคะหรือที่อยู่อาศัยให้ปลอดภัยจากภูตผีปีศาจหรือสิ่งชั่วร้ายนะคะ เรามาดูเหรียญ5 บาทพญาครุฑเชียงนะคะก็พ.ศ. 2522นะคะก็ เก่าจนดูไม่ชัดเลยนะคะต้องขออภัยด้วยราคา5 บาทนะคะ ที่เหลี่ยมก็จะมีรอยตำหนิมากมาย ต่อไปมาดูเหรียญที่สองก็ราคา5 บาทเหมือนกันนะคะพ.ศ. ก็2515นะคะครุฑนี่สวยงามนะคะแล้วก็ที่พิเศษก็คือเป็น กาวเหลี่ยมนะคะยังไม่ได้นับที่แต่ว่า กาวเหลี่ยมอยู่เลยนะคะแล้วก็มาดูเหรียญสุดท้ายเหรียญสุดท้ายก็คือ1 บาทนะราคาก็ไม่เหมือนกันนะคะพ.ศ. 2517นะคะรัฐบาลไทย นะคะเหรียญแรกก็พ.ศ. 2522เหรียญที่สองพ.ศ. 2515เหรียญที่สามพ.ศ. 2517นะคะพ.ศ. ไม่เหมือนกันสักเหรียญนะคะต่อไปมาดูราคาเหรียญนี้5 บาทเหรียญนี้ก็5 บาทเหรียญนี้1 บาทราคาก็ไม่เหมือนกันแล้วนะคะ ต่อไปมาดูครุฑนะคะครุฑนี้เชียงนะคะก็ไม่เหมือนกัน แล้วครุฑที่ราคา 5 บาทกับ 1 บาทก็ถ้าสังเกตให้ดีก็ไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูหน้าของพญาครุฑนะคะ จะเหมือนกับว่าหน้าเสมอนะคะ เห็นไม่ชัด แต่ถ้ามาดูเหรียญ 1 บาทจะเห็นหน้าของพญาครุฑชัดเจนนะคะ และปีกอะไรก็ไม่เหมือนนะคะ ลองสังเกตดูที่หางพญาครุฑก็ไม่เหมือน ที่เท้าก็ไม่เหมือนนะคะ ฉะนั้นถ้าใครที่ยังไม่มีก็ไปแลกเปลี่ยนกับคนที่เขามีนะคะ บางทีเขาให้เรานำเหรียญอื่นไปแลกกับเขา เขาก็ให้เหรียญครุฑเรานะคะ แต่ส่วนใหญ่จะมีเลยนะคะ แต่ละบ้าน แต่ก็มีหลายบ้านที่ยังไม่มี เพราะว่าตอนที่ว่าไปพบเจอเพื่อนเขาก็ยังไม่มีนะคะ ก็เลยให้เขาไปเหลือไม่กี่เหรียญแล้วนะคะ หมดแล้ว ก็มีน้ำใจแบ่งปันนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะมี แล้วถ้าสร้างบ้านให้ลูกให้หลานก็อย่าลืมเอาพญาครุฑไปใส่ไว้ที่เสาเอกนะคะ ก็จะทำให้ปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายนะคะ จากที่คนใหญ่ก็บอกกล่าวมา คือเหรียญสามเหรียญนี้ลักษณะเหรียญไม่เหมือนกัน อันนี้เก่าที่สุด อันนี้ก็เป็นเก้าเหลี่ยม แล้วก็นี่ก็เป็นกลมๆ นะคะ พ.ศ. ก็ไม่เหมือนกัน นี่ 2522 นี่ 2515 นี่ 2517 นะคะ ไม่เหมือนกัน ลักษณะของพญาครุฑก็ไม่เหมือนกัน ราคาก็ไม่เหมือนกันนะคะ 5 บาท 5 บาท แล้วก็ 1 บาทนะคะ ฉะนั้นความแตกต่างของเหรียญครุฑก็มีนะคะ ถ้าว่าใครที่เหมือนกับเหรียญของรักของหวงนะคะ นั่งจ้อง นั่งมอง นั่งสังเกตนะคะ นั่งศึกษา ไม่ใช่ว่ามาถึงพูดคุยกับทุกๆ ท่านโดยไม่ศึกษาก่อนนะคะ ก็ศึกษามาแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ